ฮัลโหล ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางแก้ว channel นะคะ
ไม่คือว่าวันนี้นะคะ หญิงขอร้องเพลงนี้ให้พี่แต้วและ FC พี่แต้ว รวมถึงพี่น้องทุกๆคน เพื่อเป็นกำลังใจให้สู้ต่อไป
ค่ะ ค่ะ
แม้ว่าวันข้างหน้าจะเจออุปสรรคยังไงก็ตาม พวกเราจะเป็นกำลังใจให้พี่แต้วค่ะ พูดแล้วจะร้อง
ค่ะ โอเคค่ะขณะที่ข้างบนร้องเพลง แล้วก็ขอข้างล่างกดหัวใจให้กับพี่แต้วด้วยนะคะ
น้ำตาจะไหลแป๊บนึงนะ
ผู้หญิงเริ่ม
แป๊บแป๊บแป๊บมีเสียงแป๊บ
ค่ะ เริ่ม
นี่เลยไม่อยากพูดเพราะอะไรอะ
เริ่มเลย ในยามที่
โอเคค่ะ
แท้ ขอเพียงแค่คนหนึ่ง
เดี๋ยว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 
ยังคิดถึง และคอยห่วงใย ในยามที่ชี
ยัง ชีวิต หมุนมองดูให้ขอเพียงมีใคร
วิ ต มีใครปลอบ
ปลอบใคร สักคน ในวันที่โลกร้าง
ในวันที่โลกร้างความหวังให้วาด
ความหวัง
มันขาดมันหายใคร
มันขาดมันหายไป
จะช่วยเต
จะช่วิยเติม
ม เพิ่มพลังใจ
เพิ่มพลังใจ
ฉัน
ให้ฉันได้
ได้เริ่ม
เริ่มต่อสู
ต่อ้สู
อีกครั้ง
้อีกครั้งบนหนทางไกล
บน หนทางไกล
กำลังใจ จากใครหนอ
จากใครหนอ
ขอเป็นทาน
ขอเป็นไทย ให้ฉันได้ไหม
ให้ฝันให้ไฟ ให้ชีวิต
ให้ ชีวิต
ได้มี
ได้มีแรงใจ
แรงใจ
ให้ดวงใจลุกโชนความหวัง กำลังใจ จากใครหนอ
จากใครหนอขอเป็นทานให้ฉันได้ไหม ดังหยาดฝน บนฟ้าฟ้าไกล
มัน
ที่หยาดริน
ที่หยาดริน
สู่พื้นดินแห้งผาก
ดู
เราก็แค่หวังว่าเสียงกำลังใจของเราเล็กๆน้อยๆจะส่งถึงพี่แต้ว
อุ๊ย
ทุกคนทราบ
ร้องไม่ได้
ครับ
นะคะว่าพี่เหนื่อย
อะ
พี่พักบ้างแล้วเมื่อพี่เติมพลังจากพวกเรา พี่ก็ลุกขึ้นมาสู้กับพวกเรานะคะ เราจะอยู่ข้างพี่ค่ะ
สู้ๆนะคะพี่แต้ว
พี่แต้วสู้ๆนะฮะ โอ้ยไม่ไหวแล้วอะ โลก
อันนี้อะไรเหรอคะ มะพร้าว
ยอดมะพร้าว
ไก่ไก่ใช่ไหม
ใช่
แม่เราจะผ่านเหตุการณ์อย่างนี้ไปด้วยกัน แล้วพี่แต้วต้องแข็งแรงแล้ว เพื่อมากลับมาหาทุกคนที่รักพี่แต้ว พี่เดย์มีอะไรเสริมไหมคะ
ไอ้น้องๆกล่าวเลยจ้ะน้องๆกล่าวเลย
เราเป็นกำลังใจเล็กๆให้พี่แต้วนะคะ
ครับ
โบหญิง
เป็นกำลังใจให้แม่แต้วเสมอนะคะเราจะไม่ทิ้งกันนะคะ
สู้ๆ
เรารักพี่แต้วนะคะ
ค่ะ
โอ้ยกูนะกู คนติดตามเกือบ30,000แต่อเมริกาคนติดตามก็30,000รายได้เท่าไหร่3,000แล้วอย่างนี้ ยังจะคิดว่าแต้วอเมริกาหิวแสงอีกไหม คิดว่าแต้วอเมริกาอยากมีรายได้อีกไหม
กดกระดิ่ง ซับสไครต์ให้น้องแก้วด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ